คู่ที่ 6 ของรายการศึกเกียรติเพชร ประจำวันอังคารที่ 22 กันยายน 2558 โดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรครับ เสือเล็กนายกเอท่าศาลาเจอกับขาวสนิทดราก้อนมวยไทย นักชกจากแดนใต้ทั้งคู่ครับกรรมการพันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรครับชูทั้งด่วนครับ ถอดมงคลให้กับทางด้านของเจ้าเสือเล็กนายกเอท่าศาลาครับ ส่วนทางด้านของขาวสนิทดราก้อนมวยไทยก็ซ้อมอยู่กับสารวัตรเชษฐ์ครับพันตำรวจตรีสุรเชษฐ์เดชพันธ์ ปล่อยตัวในยกที่3มาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่มุมแดงนะครับได้เปรียบ 11-8 ทีเดียวครับ อ้าว แม่ ถือเปรี้ยงเข้าไปครับอาจจะ อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่เจตนาแหละครับแบบนี้ครับ แม่เป็นจังหวะที่อาจจะ ไปอ้าปากนะครับ กลับมาชกกันต่อครับไม่เป็นไรครับยก3 11-8 นะครับอยู่ที่มุมแดงนะครับ เสือเล็ก เสียบซ้ายครับเสือเล็กแม่เสียบขวาเสียบซ้ายเอาเสียบซ้ายครับ ขาวสนิทนี่หัวใจ1,000,000%ครับโอ้โหวางแข้งขวากำปั้นขวาครับขาวสนิทดูครับตัวเล็กใจใหญ่ครับเอาเจอศอกขวาของเสือเล็ก อาวุธแกไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าแกมีลูกบูลูกสู้ครับเอาฟันศอกขวาครับเนี่ยชอบแลกชอบลุยครับ เสือเล็กถีบซ้ายไว้ติดเบรกด้วยการถีบ กำปั้นซ้ายไม่ได้ครับวางแข้งขวาครับขาวสนิท ถีบซ้ายครับขาวสนิทครับแข้งขวาครับ เสือเล็กถีบอ้าวกำปั้นขวาไม่ได้ครับแทงเข่าซ้าย พยายามจะตีเข่าตีไม่ได้อีกกรรมการแยกออกมาครับ เดินชนตลอดครับ น่าต้องชื่นชมเลยครับมวยแบบนี้โอ้โหวางแข้งซ้ายครับเสือเล็ก เดินเข้าไปเจอแข้ง แทงเข่าซ้ายครับพยายามจะเด้งตีครับ ชนเข้าไปเรื่อยครับขาวสนิท ถีบซ้ายไปครับเสือเล็ก ตอนเสือเล็กเกียรติเจริญชัยหรือว่าเสือเล็กนายกเอท่าสลาดังนี่ขาวสนิทไม่รู้อยู่ไหนครับ วางแข้งขวาครับขาวสนิท ชวนทะเลาะไปครับชวนทะเลาะกันไปก็บุ้ยแข้งขวาครับเอาเกี่ยวได้ ชนต่อครับถีบซ้ายไปครับ ฟันศอกครับฟันศอกขวาคืนครับขาวสนิท อ้าวอ้าวโอ้ กรรมการเตือนหน่อยครับขาวสนิทคือจังหวะคู่ต่อสู้นี่เข่าถึงพื้นนี่อย่าไปซ้ำนะครับ อ้าวแข้งขวาครับขาวสนิท หมดยกครับ โอ้โหนี่ไอชุดตรงนี้เมื่อสักครู่นี่แหละครับ ตลาดหลักทรัพย์เปลี่ยนเสิร์ฟเลยครับจาก 11-8 ครับของเจ้าเสือเล็กเปลี่ยนเสิร์ฟมาเป็นทางด้านของขาวสนิทต่อ 3-1 ครับ โอ้ไปไวมาไวมากครับเรื่องของราคาต่อรองบนล็อกวางแข้งซ้ายครับเอาแข้งขวาคืนฮุกซ้ายแทงเข่าขวางเสียบเข่าซ้าย ตัดล่างครับแม่เกือบจะหัวทิ่ม ลุกขึ้นมาใหม่ครับขาวสนิท เสือเล็กติดเบรกด้วยการถีบครับเอาวางแข้งซ้ายครับเสือเล็ก แข้งขวาครับ ขาวสนิท ถีบซ้ายไว้ครับเสือเล็ก ถีบซ้ายครับ ต้องมีรุกบ้างครับทางด้านของเจ้าเสือเล็กครับ จังหวะรุกได้ต้องรุกนะครับไม่ใช่ว่าเตะไปถอยไปมันแหมมันดูออกแนวป้องกันอย่างเดียวครับ ไม่พยายามกระทำคู่ต่อสู้ครับป้องกันอย่างเดียวก็ไม่ค่อยมีแต้มนะครับจะบอกไว้ให้ ต้องศึกษาการให้คะแนนของกรรมการด้วยนะครับน้องๆนักมวยหรือบรรดาพี่ๆหัวหน้าคณะ ไม่ใช่ว่าชกตามใจฉันและมาบ่นอุบว่า กรรมการให้คะแนนอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับคือมันต้องตามกรรมการแหละครับทรงกรรมการครับชอบมวยแบบไหนครับแข้งขวาคืนครับขาวสนิท แข้งซ้ายอาทีบ ลุมพินีชอบแบบไหนและดำเนินชอบแบบไหนช่อง7ช่อง11ช่อง3เอาก็ว่ากันไปครับ ทำการบ้านกันให้ละเอียดหน่อยเอาวางแข้งซ้ายครับเสือเล็ก แข้งซ้ายครับขาวสนิท แทงเข่ามาครับเสือเล็กตีเข่าซ้ายครับขาวสนิทครับ ประสานแข้งครับ โอ้โหแกเรียกว่าไม่หยุดจริงๆอ้าวล้มลงไป ลุยต่อครับอ้าวถีบซ้ายไว้ กระแทกหมัดซ้ายครับ พลิกมาตีเข่าซ้ายครับ กรรมการแยก ถีบซ้ายครับต่อยซ้ายลำตัวครับ ขวางเสียบเข่าซ้ายเอาล้มลงไปอีกแล้วครับขาวสนิท เอาเตอร์กำปั้นขวาของขาวสนิทครับแทงเข่าซ้ายครับ ดึงมาเสียบโอ้โห คารวะฮ่องเต้เลยครับ กำปั้นขวาซ้ายขวาครับขาวสนิทมั่นอกมั่นใจในสภาพร่างกายตัวเองมาก โอ้โหชักจะเอาไม่อยู่แล้วครับเสือเล็กครับ แม่อะไรก็ดีกว่าทุกอย่างแต่ตอนนี้นี่ท่าทางจะแรงหมดครับ ขาวสนิทชนแล้วครับ เสือเล็กติดเบรกด้วยการถีบพยายามจะฟันศอกโอ้แต่ว่าหยุดเจ้าขาวสนิทไม่ได้จริงๆครับ ดูครับ กำปั้นขวาครับขาวสนิทเสือเล็กแม่มีขาชักมีแกว่งแล้วครับแทงเข่าซ้าย พลิกมาเสียบซ้ายนี่ครับเก็บป้องกันอย่างเดียวครับ โอ้แย่แล้วครับแบบนี้ นักมวยแย่ กองเชียร์ หมด ถีบซ้ายครับขาวสนิทแข้งซ้ายเจอกำปั้น โอ้เสียงเชียร์นี่เงียบไปเลยครับ หมดยกครับ โอ้นี่แหละครับเดินบทเดินชนครับหมดไปเองครับเสือเล็กนายกเอท่าศาลา ยกสุดท้ายครับต้องเดินบ้างแล้วครับนี่ครับมาเดินเมื่อสายครับ โอ้นักมวยนี่ก็ เอาวางแข้งแข้งต่อแข้ง แข้งซ้ายไม่ถึงอีกโดขาวสนิททำให้รู้แล้วครับว่าบูก็ได้บุญก็ดีครับเสือเล็กหมัดมามันเป็นกลายเป็นหมัดตบซะแล้วครับไม่ได้ต่อยจากสันหมัดแล้วครับ พลิ้วบ้างแล้วครับขอพลิ้วบ้างครับขาวสนิท เดินมา4 ยกครับดูครับวางแข้งขวาสวยครับ คนหนึ่งหมัดคนหนึ่งแข้ง แต่ชักจะเดินกล้ากลัวกลัวครับ กล้ากล้ากลัวกลัวแล้วครับทางด้านของเจ้าเสือเล็กครับ ก็หายไปนานนะครับเสือเล็กนี่แต่ว่าไปชกภูธรอยู่บ้าง มันไม่เหมือนกันครับชกต่างจังหวัดกับชกในกรุงเทพ ต่างจังหวัดบางทีอาจจะไม่มีการชั่งน้ำหนักนะครับ รู้เลยครับว่าสภาพร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ หมัด1 2 3ก็ต่อยไม่เข้าเป้าซะแล้วครับ โอ้วันนี้ขาวสนิทนี่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าสภาพร่างกายสำคัญครับวางแข้งขวาครับขาวสนิท พยายามจะเสี่ยงหมัดครับ มันอกมั่นใจแล้วครับวางแข้งซ้ายมาแข้งขวาคืน หลังจากนั้นก็ ไม่ไหวแล้วครับหมดแล้วหมดเลยครับเสือเล็กนายกเอท่าศาลาครับ หมดยกสุดท้ายครับ นี่แหละครับพันตำรวจตรีสุรเชษฐ์เดชพันธ์ครับ นายตำรวจรักมวยนะครับทำมวยไม่เล่นมวยนะครับ เพื่อส่งเสริมเยาวชนเท่านั้นเองครับ กรรมการรวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่ทางด้านของขาวสนิทดราก้อนมวยไทยครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ